เฮ้ย โอ้เกือบไปครับ เฮ้ย โอ้เกือบไปครับ น้องไม่ยอมครับน้องไม่ยอมครับพีทไม่ยอมครับ มาดูออกตัวแล้วกันนะคู่นี้
คู่ที่เจ็ดนะครับ
เอฟ ซี
เล็กพัฒนาบายอาจารย์แหลมสี่นะครับน้ำเงินเข้านะครับ
น้ำเงินเข้าไปครับเมื่อสักครู่นี้
เล็กพัฒนาบายอาจารย์แหลมสี่นะครับน้ำเงินนะครับเข้าไปนะครับสำหรับคู่ที่เจ็ดนะครับ
โอ้โห เล็กพัฒนา เล็กพัฒนาเข้าไปครับโอ้โหเอาแล้วครับมาแล้ว
คู่ที่แปดนะครับลูกในพลห้ากับลูกในพลหกนะครับเจอกันเองนะครับลูกในพลห้าอยู่แดงนะครับลูกในพลหก
เล็กพัฒนาไม่ธรรมดาซะแล้ว
อยู่น้ำเงินนะครับ
พี่นิรันดร์บอกว่าแหมสิทธิ์จะล้มอาจารย์ครับ มาดูครับมาดูออกตัวคู่นี้ครับ
เส้นชัยพร้อมแล้วครับติดเครื่องเลยครับ
มาดูครับ ลงกลึงช่างหนุ่มบางขุนเทียนครับ ออกตัว
เปล่าแล้วครับ เปล่าแล้วครับ
เฮ้ย โอ้โหเกือบไปครับ
เป็นนั้นว่า
โอ้เกือบแล้วจะบินครับเจ้าเจ้าพีชจะบินนะเมื่อสักครู่นี้ โอ้โหไม่ยอม
เป็นนั้นว่า พลห้าสองเข้านะครับสำหรับนี้นะครับ ไก่แดงบายช่างแอมแสนน้ำได้บายนะครับ ผลการจับสลากรอบ รอบที่สี่นะครับ